แก็งค์ฮาวิชาสนุก ตอนสูตรคูณแม่6 สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้า ปิดไปหลายวันเลยคิดถึงคุณครูไหม คิดถึงค่ะ พวกเราอยากจะท่องสูตรคูณแม่6กันแล้ว ใช่เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว และแม่หนูก็ชมว่าหนูท่องสูตรคูณแม่2ถึงแม่5ได้เก่งมากเลย ถ้างั้นก็อย่ารอช้า เรามาท่องสูตรคูณแม่6กันเลยนะจ๊ะ
ครับคุณครู เดี๋ยวฟังครูก่อนรอบหนึ่งนะจ๊ะ
6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18 6 4เป็น24 6 5เป็น30 6 6เป็น36 6 7เป็น42 6 8เป็น48 6 9เป็น54 6 10เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
ทีนี้เรามาท่องพร้อมกันนะจ๊ะ
6 1เป็น6 6 2 12 6 3 18 6 4เป็น24 6 5เป็น30 6 6เป็น36 6 7เป็น42 6 8เป็น48 6 9เป็น54 6 10เป็น60 61เป็น66 62เป็น72
เย้ เห็นไหมล่ะ ไม่ยากเลย แต่ต้องหมั่นท่องหมั่นทบทวนบ่อยๆนะจ๊ะ ร้องเป็นเพลงจะได้จำขึ้นใจ โห ถ้าได้ฟังตั้งแต่เด็กๆ ป่านนี้คงจำแม่นขึ้นใจไปแล้ว หายจริงด้วย หนูจะเปิดให้น้องหนูฟัง แล้วก็จะเต้นไปพร้อมกัน ตามสบายเลยจ้าเด็กๆ